นิยายคุณธรรม นิยายสั้นจบในตอน พร้อมแฝงข้อคิดเกี่ยวกับกรรม ความเมตตา และการให้อภัย เรื่อง เงากรรม ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ของคุณหญิงมาลินี และคุณสุเมธ สามีภรรยาวัย50 ปีเศษ ที่ร่ำรวย และมีเด็กรับใช้หลายคนในบ้าน ภายนอกครอบครัวนี้ดูดี แต่ภายในบ้านกลับเต็มไปด้วยความกดขี่ โดยเฉพาะกับแตงโม เด็กรับใช้วัย16 ปี ที่มาจากครอบครัวยากจน คุณหญิงมาลินีเป็นคนอารมณ์ร้าย มักใช้คำพูดเหยียดหยาม และทุบตีแตงโม โดยไม่มีเหตุผล ขณะที่เด็กรับใช้คนอื่นๆ อย่างฝ้ายและเดือน แม้ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกาย แต่ก็มีความอิจฉาที่แตงโมได้รับความเมตตาจากคุณสุเมธเล็กน้อย แตงโมได้แต่กล้ำกลืนความเจ็บปวด และคิดว่า ทำไมชีวิตเราต้องเจอแบบนี้ ค่ำวันหนึ่ง แตงโมซ่อนตัวอยู่หลังสวน หลังจากถูกทำร้าย เธอร้องไห้เบาๆ เพราะกลัวว่าถ้าร้องดังไปจะโดนทำโทษหนักกว่าเดิม ขณะนั้นเอง ธีรัตน์ชายหนุ่มวัย30 ปี ที่เป็นหลานชายของคุณสุเมธ มาพักที่บ้าน เขาเห็นแตงโมนั่งร้องไห้ และเกิดความสงสาร เป็นอะไรหรือเปล่า เขาถาม แตงโมรีบเช็ดน้ำตา และส่ายหน้า แต่ธีรัตน์ไม่เชื่อ เขาเริ่มสังเกตว่าภายในบ้านมีบางอย่างไม่ถูกต้อง และตัดสินใจเฝ้าดูแลแตงโมเงียบๆ ธีรัตน์เริ่มสนิทกับแตงโม และคอยช่วยเหลือเธออยู่เสมอ ทำให้ฝ้ายและเดือนเกิดความอิจฉา พวกเธอคิดว่าแตงโมคงอยากตีสนิท เพื่อให้ได้แต่งงานกับคนรวย จึงเริ่มนินทาและหาเรื่องแตงโมมากขึ้น วันหนึ่ง ฝ้ายแกล้งทำเป็นเห็นแตงโมขโมยเงิน และรายงานคุณหญิงมาลินี แตงโมปฏิเสธ แต่มาลินีไม่ฟัง เธอโกรธจัด และทำร้ายแตงโมหนักกว่าเดิม ธีรัตน์เห็นเหตุการณ์เข้า และตัดสินใจทำบางอย่าง ธีรัตน์พาแตงโมไปแจ้งความกับตำรวจ โดยนำหลักฐานร่องรอยบาดแผล และพยานบางคนที่เห็นเหตุการณ์มาให้ตำรวจ เมื่อคุณหญิงมาลินีรู้เรื่อง เธอโกรธจัด พยายามใช้เงินปิดปากคนอื่น แต่ในที่สุดหลักฐานก็แน่นหนา ตำรวจเรียกสอบสวน และเธอก็โดนรับโทษตามกฎหมาย เมื่อฝ้ายและเดือนเห็นว่าแตงโมได้รับความยุติธรรม และคุณหญิงมาลินีต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ พวกเธอก็เริ่มตระหนักว่าแทนที่จะอิจฉา ควรมีน้ำใจต่อกันมากกว่า พวกเธอขอโทษแตงโม และแตงโมก็ให้อภัย เพราะเธอรู้ว่าการแบกความโกรธไม่ช่วยอะไร ในที่สุด คุณหญิงมาลินีได้รับโทษตามกฎหมาย คุณสุเมธตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเริ่มทำบุญเพื่อชดใช้กรรม ส่วนแตงโมแม้เคยทุกข์หนัก แต่เธอได้เรียนรู้ว่าชีวิตขึ้นอยู่กับทางที่เราเลือกเดิน ธีรัตน์สารภาพรักกับแตงโม และขอให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขา แตงโมตัดสินใจไปเรียนต่อ และใช้ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ทางเลือกของเราสร้างอนาคตของเรา อย่ายอมแพ้ต่อกรรมเก่า แต่จงสร้างกรรมใหม่ที่ดี เพื่อเปลี่ยนชีวิตของตนเอง นิยายเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า กรรมดีและกรรมชั่วเป็นของใครของมัน ความเมตตาและความยุติธรรมมีอยู่จริง การให้อภัยและการเปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ข้อคิดดีๆจากนิยายสั้นเรื่องนี้ 1. กรรมดีและกรรมชั่วติดตัวเราเสมอ สิ่งที่เรากระทำต่อผู้อื่นจะย้อนกลับมาหาเราไม่ช้าก็เร็ว 2. คนดีที่มีเมตตาย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหนึ่งได้ 3. ความอิจฉาคือไฟที่เผาไหม้ใจตนเอง การคิดร้ายต่อผู้อื่น สุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง 4. ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ย่อมมาถึงเสมอ คนที่ทำชั่วจะได้รับผลกรรมในที่สุด 5. การให้อภัยทำให้จิตใจเป็นอิสระ ความเกลียดชังมีแต่จะสร้างบาปใหม่ให้แก่ตัวเอง สุดท้ายข้อ 6 ทางเลือกของเราสร้างอนาคตของเรา อย่ายอมแพ้ต่อกรรมเก่า แต่จงสร้างกรรมใหม่ที่ดี เพื่อเปลี่ยนชีวิตของตนเอง เพื่อนๆคิดว่านิยายเรื่องนี้ช่วยให้เห็นแง่มุมของกรรมและการใช้ชีวิตมากขึ้นหรือไม่ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพี่เป็ดได้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Luckyduck โชคดีมีเป็ด ที่บรรยายเสียงโดยพี่เป็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luckyduck โชคดีมีเป็ดด้วยนะทุกคน